สวัสดีจากสวีเดนค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ แม่น้องก็กำลัง เดินไปรอรถเมล์เพื่อที่ว่าจะไปทำงานรอบเย็นนะคะ วันนี้ฝนตก ตกมาทำไมก็ไม่รู้นะคะ เวลานี้ แถม6 โมงเย็นน้องพอใจก็มีไป เล่นฟุตบอลด้วยค่ะ แม่บอกว่าไม่ต้องไปนะลูก เดี๋ยวจะเป็นหวัด ไม่เอาแม่จะไป ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ บางทีก็ไม่อยากทะเลาะกับลูก แม่น้องก็เลยบอกว่า โอเค ถ้างั้นก็ take care นะ ก็ดูแลตัวเอง แม่ไม่อยากให้ล้ม ไม่อยากให้เป็นไข้ ถ้าหนูเป็นไข้อ่ะ คือมันจะลามถึงแม่ด้วย ถ้าน้องพอใจเป็นไข้นะคะ ต่อมาก็คือป๊าป๊า และต่อมาก็คือแม่น้อง สามคนเนี่ย คือลูกต้องเป็นก่อน หลังจากนั้นก็จะเป็นพ่อ แล้วค่อยมาแม่ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 11 องศา ไม่หนาวเท่าไหร่ค่ะ อยากให้หน้าร้อนมาถึงเร็วๆนะคะ หน้าร้อนมาถึงนี่ก็จะได้ใส่เสื้อผ้าสบายๆหน่อยค่ะ ดู ใส่เสื้อผ้า3ตัวนะเนี่ย เสื้อข้างในอีกแล้วก็ เสื้อยักษ์กะไอ้ที่แบบว่ามันไม่หนามากข้างในแล้วก็เสื้อโค้ทอีกค่ะเนี่ยแหละค่ะชีวิตของแม่น้องในแต่ละวัน <laughs> ชีวิตในแต่ละวันเมียฝรั่งสวีเดนนะคะ แม่น้องเคยมีคำถามนะ เป็นคลิปเก่าๆ คลิปก่อนๆนะคะ นานแล้วตั้งแต่แม่น้องทำคลิปเกี่ยวกับไอ้ สายฝอมือใหม่อะนะคะ ก็มีไอ้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆหลายคนที่ถามแม่น้องมาว่าแบบเนี่ยแม่น้อง ระหว่างฝรั่งประเทศนี้กับประเทศสวีเดนอะประเทศไหนดีกว่ากัน อุ้ย ถ้าถามแม่น้องนะคะ ถ้าให้แม่น้องตอบตอนเนี้ย ก็คือแม่น้องตอบว่า ไปเลือกประเทศอื่นเถอะค่ะ ถ้ามาสวีเดนเนี่ยก็จะเป็นชีวิตเหมือนแม่น้องเนี่ยแหละค่ะ คือต้องได้ทำงาน <laughs> ต้องได้ทำงานนะคะ ถ้าไม่ทำงานอยู่ได้ไหม ก็อยู่ได้อะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้คิดอะไรมาก ไม่ได้เอาลูกมา ไม่ได้เอาแบบว่า ไม่ได้คิดว่าจะอยู่สวีเดนตลอดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เป็นไร Ja, jag är bra, tack.
Du jobbar?
Ja, jag jobbar på morgonen och kväll.
Det är nästan för mycket.
Ja, denna vecka jag jobbar jättemycket.
Ja.
Min kompis, hon har ledig.
Varför jag jobbar?
Så får du jobba lite mer, ja.
<laughs> Ja, du promenerar.
Ja, jag tar en promenad här. Man kan inte bara sitta inne. Man behöver röra sig.
Ja,
Ja,
det är bra.
ja, det är bra. Det behöver vi.
För mig, jag promenerar varje dag.
Ja, det är tillräckligt. Du behöver inte motionera. Är det bara med dottern?
Ja, hon jättebra.
Ja, där uppe på Norrvalla.
Ja,
Ja, ja, ja.
jag sa พอใจ det är klart. Nej mamma, det är bra för mig.
Så springer de så blir de varma. Du får ha det bra du.
Ja.
Hälsa så gott.
Ja, ja tack detsamma, hej då. เมื่อกี้นะคะ แม่น้องก็เจอเพื่อนบ้านนะคะ ก็ยืนคุยกันแป๊บหนึ่ง เขาถามว่าฉันไม่เจอเธอนานเลย เธอทำงานเยอะใช่ไหมช่วงนี้ แม่น้องก็เลยบอกว่าใช่ สัปดาห์นี้ฉันทำแบบ10 ชั่วโมงทุกวันเลย เขาแบบโอ้ยเธอทำงานเยอะมากเลย <laughs> เขาก็เลยบอกอ่ะสู้ๆ <laughs> ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวเราค่อยเจอกันช่วงหน้าร้อนนะคะ เวลาไปนั่งตรงบาโคง เขาก็ถามถึงน้องพอใจ แม่น้องก็เลยบอกว่า วันนี้เขาก็มีไปเล่นฟุตบอล คนสวีเดนถ้าเราได้รู้จักกันหรือว่าเคยคุยกันเวลาเจอหน้าเขาก็จะทักทายแบบนี้ ตลอดอะค่ะ ไม่ว่าจะที่ทำงานหรือว่าที่ไหนนะคะ ถ้าที่ทำงานคนไหนที่เราเคยคุยด้วยกับเขา แล้วเวลาเขาเข้างานมาเขาก็จะมาทักทายมาถามสารทุกข์สุขดิบเราอะไรอย่างเงี้ยน่ะ small talk ร่วง จริงๆฝั่งนี้ใช้ไม่ได้ค่ะ ใช้ได้แค่ข้างเดียว แต่ไม่รู้ว่าแม่น้องอัดคลิปแล้วเนี่ยมันจะมีเสียงเข้าหรือเปล่านะคะ <laughs> พูดไปไม่ใช่คลิปใช้ไม่ได้นะ แถมลืมเอาไม้เซลฟี่มาด้วยนะคะ บางทีก็อายนะเวลาเนี้ย เวลาเราคุยอะมันก็มีคนมองนะคะ เวลาทางเดินหรือว่า ตรงป้ายรถเมล์อะไรอย่างเงี้ยนะ แม่น้องรอ สาย22ค่ะ ไม่ใช่สายนี้ เมื่อเช้า ไปเข้างาน แล้วทีนี้พอไปถึงที่ทำงาน เปิดประตูไม่ได้ค่ะทุกคน เปิดประตูไม่ได้ คือเราใส่รหัสแล้ว แล้วทีนี้มันบอกว่าประตูเปิดแล้ว แต่ว่าเราเปิดไม่ได้ เชื่อไหมว่า ถ้าเราไม่เคยโง่มาก่อนเราก็จะไม่ฉลาด <laughs> แม่น้องไปทำตรงนั้นมา ปีครึ่งค่ะ ปีครึ่ง แล้วทีนี้เคยโง่อยู่ครั้งหนึ่ง ไปถึงที่นู่นตีสี่ ตีสี่ครึ่ง แล้วทีนี้เปิดไม่ได้ คือเขาเปลี่ยนรหัส โง่มาตั้งนานเพิ่งรู้ว่ามันจะมีกุญแจ2ดอกใช่ไหมคะ ดอกหนึ่งเอาไว้สำหรับ เปิดประตูห้องขยะ แม่น้องก็คิดว่ามันเปิดได้แค่ประตูห้องขยะ ไม่คิดว่ามันจะเปิดประตูด้านหน้าได้ แต่เมื่อเช้าแม่น้องยืนรอตั้ง10นาทีป๊าป๊าก็ยืนเป็นเพื่อนนะคะ ก็พยายามเปิดพยายามดันให้เมียอะไรเงี้ย มันก็ดันไม่ได้ แม่น้องก็เลยบอกว่าเฮ้ยป๊าป๊าเดี๋ยวฉันลองเอากุญแจเปิดก่อนซิเผื่อมันเปิดได้มันเป็นกุญแจ ไอ้สำหรับเปิดข้างบนแล้วก็อีกอันนึงเปิดห้องขยะอะไรเงี้ยค่ะแม่น้องก็ลองเปิดได้ค่ะทุกคน <laughs> แม่น้องกับป๊าป๊ามองหน้ากันแล้วหัวเราะนะคะ <laughs> ดูค่ะ นึกขำตัวเองมากเลย สัปดาห์นี้นะคะ แม่น้องทำงานวันละ10ชั่วโมงทุกวันเลยค่ะ ทำไมแม่น้องถึงได้ทำ10ชั่วโมงใช่ไหมคะ เพราะว่าเพื่อนที่ทำงานด้วยกันนะคะ ก็คือเขาหยุด เขาลา แม่น้องก็เลยได้ทำเพิ่ม ปกติอะก็คือแม่น้องก็ทำวันละ8ชั่วโมงอยู่แล้วแต่มีวันหนึ่งได้ทำ9แล้วก็วันหนึ่งได้ทำ10อย่างเงี้ย คือมันไม่เสมอไปแต่ว่า อย่างต่ำก็คือไม่ต่ำกว่า8ในตารางงานเราอะนะคะ มันก็จะมีให้เราแบบเนี้ย แต่ถ้าเกิดเราได้ทำ10ชั่วโมงหรือ9ชั่วโมงเงี้ย ก็คือในกรณีที่แบบว่าเพื่อนร่วมงานเราหยุด <laughs> ปากแดงจังเลย <laughs> พอดีว่าลิปสติกนี้แม่น้องซื้อที่ไออโพเทคนะคะ ที่ร้านขายยา มันดีมากๆเลย มันไม่ทำให้ขอบปากแม่น้องลอก ถ้าไม่ทาเป็นสีอย่างเงี้ย มันก็เหมือนหน้าซีดเหมือนคนป่วย แม่น้องก็เลยเติมสีมันนิดนึง นี่แหละค่ะ ถ้าวันไหนที่ป๊าป๊าไม่ได้ไปส่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนเย็นแม่น้องก็จะ เดินมายืนรอรถเมล์แบบนี้แหละค่ะ แม่น้องยังนึกย้อนนะคะ ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าในตอนเช้าที่แม่น้องทำงานเช้ามืดอย่างเงี้ย เข้างานตี 5ถ้าเกิดสมมุติว่า ชีวิตครอบครัวเราเวลาป๊าป๊าไม่ได้ลงล็อกแบบเนี้ย แล้วป๊าป๊าเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ใส่ใจเราอ่ะ ก็คือแล้วแต่เธอจะตื่นแต่เช้าแล้วป้ายรถเมล์ก็ไม่ใช่ว่าไกล เธอไปยืนรอรถเมล์ก็ได้ ฉันไม่ไปส่งเงี้ย แม่น้องคงจะเหนื่อยมากๆเลยค่ะ คือ ขนาดป๊าป๊าไปส่งนะคะ แม่น้องต้องตื่น ตีสาม ตีสามสี่สิบ ตีสามสี่สิบ เพื่อที่ว่าไปอาบน้ำแต่งตัว แล้วป๊าป๊าก็ ชงเครื่องดื่มให้ แล้วก็ดื่มแล้วก็ออก ก็มาส่งเมียนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าแม่น้องนั่งรถเมล์มาเองอ่ะ แม่น้องก็ต้องตื่นตี 3ค่ะทุกคน ตี 3แล้วก็อาบน้ำแต่งตัว แล้วก็เดินออกมารอรถเมล์ ตื่นแต่เช้าก็จริงแต่ว่า เวลารถเมล์เที่ยวแรกอะมาตีสี่ ตี 4:20อะค่ะทุกคน20นาทีหรือว่า17นาทีแล้วแต่ละวันมันไม่เหมือนกันนะคะเราต้องดูตารางการเดินรถด้วยค่ะ นี่แหละคงจะเหนื่อยมากๆเลยแต่นี่ก็ถือว่า ดีหน่อยก็คือป๊าป๊าเขาก็ไปส่งเพื่อที่ว่าจะได้ save เวลาให้เมียได้คือเมียจะได้นอนพักผ่อนยาวๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วบางวันอะตอนเช้าแม่น้องก็ทำ4ชั่วโมง6ชั่วโมงบางวันนะคะ แต่ส่วนมากก็จะ standard อยู่ที่4ชั่วโมง6ชั่วโมงเนี่ยก็คือจะสลับกันค่ะ จะสลับอาทิตย์เว้นอาทิตย์ จะเป็นแบบนี้ค่ะลักษณะงานของแม่น้อง ตอนแรกๆอ่ะเหนื่อยเหนื่อยแล้วก็รู้สึกท้อ ไม่ได้เหนื่อยที่งานนะคะเหนื่อยที่เราต้องตื่นแต่เช้าอะค่ะ อุ๊ย รถเมล์มาแล้วค่ะเดี๋ยวไงแม่น้องขอขึ้นรถเมล์ก่อนนะคะตอนนี้แม่น้องก็อยู่บนรถเมล์แล้วนะคะ สองป้ายรถเมล์ค่ะเดี๋ยวก็ถึงแล้ว วันนี้ก็ เอา ถือถุงน้ำยาล้างห้องน้ำไปด้วยนะคะ พอดีว่าหัวหน้าสั่งให้แล้วทีนี้มันก็ไปลงที่บริษัทอีกบริษัทหนึ่ง แม่น้องก็เลยแบบว่าได้ขนมาอีกบริษัทหนึ่ง <laughs> ได้หิ้วมาด้วยค่ะ กับผ้าเช็ดทำความสะอาด จะหลงเอาติดกลับมาบ้านประจำเลยค่ะเพราะว่าเวลาทำงานแม่น้องก็จะเอาไว้อันนึงเอาไว้ตรงตูดนะคะ <laughs> ไว้กระเป๋าหลังเอาไว้เวลาเราทำความสะอาดแล้วมือเราเลอะเราเปื้อนหรือว่าเราเจอตรงไหนที่มันสกปรกเราก็จะได้จับเช็ดได้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแหละค่ะ <sighs> เดี๋ยวเข้าหน้าร้อนก็จะได้นำเสื้อกันหนาวไปทำความสะอาดนะคะเพราะว่าตรงนี้มันเป็นรอยที่แบบว่าเวลาแม่น้องแต่งหน้าแต่งอะไรอย่างเงี้ยทาพับทาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะเป็นรอย คงจะซักเองไม่ได้ค่ะคงต้องได้เอาไปที่ร้าน เสื้อตัวนี้แม่น้องเพิ่งซื้อปีนี้เองนะคะดีมากๆเลยมันยาวยาวถึงเท้าเลยอะเห็นไหมคะ เนี่ย มันอุ่นมากเลยค่ะแต่ก่อนไม่รู้ก็คือแบบว่า จะใช้แต่แบบถึงเอวอะหรือไม่ก็ถึงแค่ตูดอะไรเงี้ย แบบนั้นหนาวมากเลย <laughs> ตอนนี้ไม่กลัวความหนาวแล้วค่ะ คล้ายๆแบบว่ามันด้านแล้วนะคะตอนนี้สมองหัวไม่ใส่หมวกก็ได้ก็พอทนได้อะไรเงี้ย เมื่อกี้นะคะแม่น้องก็ไปเอา small talk ค่ะ พอดีว่าไอ้ตัวนี้มันใช้ได้สองหูนะคะ อยู่บริษัทด้านหลังเนี่ยค่ะ เมื่อวานแม่น้องทำอยู่ตรงตึกสีเทาเนี่ยค่ะตึกดำๆข้างหลังแม่น้องอะ่ะ แล้วพอดีว่าลืม <laughs> แม่น้องก็เลยข้ามไปเอานะคะ แล้วค่อยเดินข้ามถนนมาทำตรงนี้ เมื่อเช้าแม่น้องก็เข้างานตี 4แล้วก็เลิก9 โมงเช้าทำ5 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ มาต่อตรงนี้อีกนะคะ อีก5 ชั่วโมง ตอนนี้โชคดีมากเลยค่ะ ถ้าแม่น้องมาช้ากว่านี้ฝนตกตกแรงมากเลยนะคะ
ตอนนี้แม่น้องก็เข้ามาข้างในทำงานแล้วค่ะทุกคน มาค่ะ มาช่วยแม่น้องทำงานนะคะ เนี่ยแหละค่ะชีวิตมนุษย์แม่นะคะ เหนื่อยแค่ไหนก็ต้องสู้บ่นว่าท้อบ่นว่าเหนื่อย แทบจะไม่ได้เลยค่ะ สู้ทุกอย่างเพื่ออนาคตของลูกนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าชีวิตลูกของเราเขาจะมีอนาคตคล้ายๆเราไหม เขาจะมีโอกาสที่ได้ทำงาน เขาจะมีโอกาสที่ดีไหมเหมือนเราไหมนะคะ ดังนั้นในช่วงที่เรามีโอกาสหา มีกำลังมีแรงที่จะหาเงิน เราก็ต้องรีบทำรีบหาไว้ค่ะ เพราะอนาคตข้างหน้าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ หยุดทีเดียวค่ะ ทุกคนชีวิตคนเราจะสบายที่ตอนเดียวก็คือตอนตุยนั่นแหละค่ะ แม่น้องก็รอสบายทีเดียวนะคะ รอเมื่อตอนตุยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ หลังจากที่แม่น้องทำงานเสร็จแล้วนะคะ กลับไปถึงบ้าน ก็ไปนั่งกินข้าวเย็นกับป๊าป๊ากับน้องพอใจค่ะ พอดีว่าตอนเช้านะคะ แม่น้องเลิกงานเช้ามา แม่น้องก็มาทำผัดไทยกุ้งสดค่ะ ตอนเย็นก็เลยกินอาหารเมนูเดิมค่ะ เนี่ยแหละค่ะ พอหลังจากที่กินข้าวเสร็จเรียบร้อย แม่น้องก็นั่งเซ็นเอกสารนะคะ พอดีว่าแม่น้องซื้อไอ้ประกันชีวิตค่ะ กรมธรรม์ไอ้แม่น้องซื้อไว้2กรมธรรม์นะคะ ก็คือ2บริษัท ก็คือเป็นไอ้ประกันชีวิตด้วย แล้วก็ประกันสุขภาพด้วยค่ะ แต่ด้วยความที่ว่าตอนที่เราซื้อไปอ่ะก็คือ ไอ้ที่นี่นะคะ มันจะเป็น standard ก็คือผู้รับผลประโยชน์ก็คือเป็นคู่สมรส หรือว่าไอ้ partner หรือว่า sambo อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนพอเราส่งไปที่บริษัทเราซื้อเสร็จเรียบร้อย เราถึงจะปริ้นเอกสารมานะคะ เพื่อที่ว่ามากรอกเปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์ค่ะ แม่น้องก็เปลี่ยนผู้รับผลประโยชน์เป็น ไอ้ลูกสาวเพียงผู้เดียวนะคะป๊าป๊าเขาก็ปริ้นออกมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเซ็นเสร็จเรียบร้อย พรุ่งนี้ป๊าป๊าก็จะส่ง ไปที่บริษัทไอ้ ประกันภัยนะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะเปลี่ยนไอ้ ผู้รับผลประโยชน์ให้เราโดยอัตโนมัติค่ะ เราก็สามารถเข้าไปเช็คได้นะคะ ในบริษัทที่เราซื้อค่ะนี่แหละค่ะชีวิตมนุษย์แม่นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊าย